สวัสดีครับ มาพบกับ See Channel นะครับนะวันนี้ก็มาไลฟ์นะครับนะที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับนะวันนี้ก็ See Channel นะครับจะมาบอกข่าวดีๆนะครับนะก็นะครับอย่างที่ ทราบในเพจของวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับประชาสัมพันธ์นะครับนะก็ ทางวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับได้นะครับประกาศนะครับนะห้องสอบและเลขที่สอบนะครับนะการทดสอบความรู้นักเรียนนักศึกษานะครับ ใหม่เนาะนักรู้นักเรียนนักศึกษาใหม่นะครับ ระดับปวชและปวสนะครับนะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา เก้านาฬิกาถึงเที่ยงนะครับก็แสดงความยินดีกับ ผู้ที่ มีรายชื่อตามที่ เรามาสมัครแล้วก็ประกาศผู้มีสิทธิสอบนะครับเพื่อจะมาเป็นนักศึกษาใหม่ของวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับเรามีการสอบ คัดเลือกนะครับระดับปวชและปวส นักศึกษาใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอย่าลืมอ่านหนังสือกันนะครับนะแล้วก็สอบเสร็จนะครับก็ติดตามผลนะครับทางเพจนะครับนะเดี๋ยว See Channel ก็จะมาแจ้งข่าวดีอีกรอบหนึ่งนะครับนะแล้วก็ตอนนี้นะครับได้ข่าวว่านะครับนะนักศึกษา ที่จบไปแล้วกำลังทยอยเอา ผลการเรียนนะครับนะผลการเรียนนะครับก็รีบๆมานะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ See Channel นะครับ